จีซู BLACKPINK ประกาศเปิดค่ายนั่งแท่น CEO พร้อมข่าวลือสุดเซอร์ไพรส์ชาวบลิงค์ล่าสุดเหล่าวงในกรี๊ดกันสนั่นลิซ่ากับ LVMH เตรียมปล่อยทีเด็ดท่ามกลางทั่วโลกที่ยังคงติดตามอนาคตของทั้งสี่สาว BLACKPINK หลังจากตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เฉพาะการทำกิจกรรมวงกับ วาย จี Entertainment แต่การทำกิจกรรมเดี่ยวรายบุคคลไม่มีใครเซ็นสัญญา พร้อมกับข่าวลือและข่าวจริงในการเปิดค่ายดูแลผลงานเดี่ยว เริ่มจากที่ข่าวจริงของเจนนี่ BLACKPINK ที่ได้ประกาศก่อตั้งออต a ต l เยเพื่อดูแลผลงานเดี่ยว ในรูปแบบที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม ส่วนทางด้านข่าวลือไม่ว่าจะเป็นโรเซ่ก็ได้มีข่าวลือว่าเซ็นสัญญากับค่ายยักษ์ใหญ่ฝั่งอเมริกาแต่ที่แน่ๆตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำผลงานเพลงร่วมกับโปรดิวเซอร์ชื่อดังระดับโลก นอกจากนี้แล้วสื่อเกาหลียังเคยรายงานว่าจีซู BLACKPINK อาจจะเข้าร่วมบริษัทไบโอมอมซึ่งเป็นของคิมจองฮุนพี่ชายแท้ๆเพื่อทำกิจกรรมเดี่ยว ซึ่งบริษัทนี้มีแผนว่าจะประกาศทำธุรกิจใหม่ ขยายไปสู่อุตสาหกรรมบันเทิงในชื่อแผนกบันเทิงว่าบิซูทำให้เกิดข่าวลือว่าจีซูอาจจะเข้าร่วมบริษัทของพี่ชาย โดยก่อนหน้านี้ตัวแทนบริษัทของไบโอมอมก็ยังไม่มีการยืนยันถึงข่าวลือที่เกิดขึ้นมีเพียงการชี้แจงว่าเป็นการยากที่จะอธิบายความสัมพันธ์ของบริษัทกับบิซูล่าสุดก็ได้ confirm อย่างเป็นทางการแล้วว่าจีซูเป็นสมาชิกคนที่สามของวง BLACKPINK ที่ได้เปิดบริษัทดูแลศิลปินประเภทเอเจนซี่เดี่ยวในนามของบิซูเพื่อดูแลผลงานเดี่ยวของตัวเองและเดินหน้าสร้างอัตลักษณ์ที่มากกว่าผลงานด้านดนตรีและสาวไทยที่ดังไกลระดับโลกอย่างลิซ่า BLACKPINK ก็ได้เปิดค่ายเอาเล่าบริษัทดูแลศิลปินที่ต้องการจะสร้างประสบการณ์ใหม่ก้าวข้ามขอบเขตสู่จุดสูงสุดแห่งความเชี่ยวชาญและสร้างผลงานดนตรีแนวใหม่อันสุดท้าทายซึ่งสถานที่จดทะเบียนบริษัทนั้นอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแน่นอนว่าช่วงนี้กำลังถูกจับตามองสำหรับลิซ่า BLACKPINK เนื่องจากอยู่ในช่วงของการต่อสัญญาในฐานะ brand ambassador ของซีลีนกระทั่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เริ่มมีข่าวลือมาให้เหล่าแฟนคลับและบลิงทั่วโลกได้ลุ้นว่าลิซ่าจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งล่าสุดก็ได้มีกระแสข่าวแพร่สะพัดออกมาว่าในช่วงปารีสแฟชั่นวีคประจำฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้เราอาจจะได้เห็นลิซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวในโชว์ของแบรนด์ดังอย่างหลุยส์วิตตงและหลังจากนั้นลิซ่าอาจจะได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังกล่าวก็เป็นได้แต่ทว่าทั้งนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือบนโลกออนไลน์ที่ยังไม่ได้รับการยืนยันหรือมีข้อเท็จจริงมายืนยันแต่ก็นับว่าเป็นข่าวลือที่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการแฟชั่นไม่น้อยเมื่อมองย้อนไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเหล่าแฟนคลับที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของลิซ่า BLACKPINK ก็ยังคงพอจับสังเกตได้ว่าลิซ่านั้นได้เลือกใช้แฟชั่นไอเทมหรือสวมใส่เสื้อผ้าแฟชั่นที่หลากหลายกว่าเดิมและไม่ได้ยึดติดอยู่กับแบรนด์ที่เธอนั่งเป็น brand ambassador ที่ร่วมงานกันเท่านั้นเรายังได้เห็นชุด bodysuit สีทองอร่ามโดยฝีมือการตัดเย็บของแบรนด์โลเอเวบนการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตกาล่าสุดยิ่งใหญ่ประจำปี สองพั พันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส ตามด้วยโมเมนต์การเลือกใช้แฟชั่นไอเทมจากแบรนด์ดังกล่าวอย่าง Dior หลายครั้ง จนบลิงค์หลายคนจับสังเกตได้ เรื่อยไปจนถึงแบรนด์ดังอีกมากมายในเครือ LVMH และล่าสุดทาง ไอ จี Story ของลิซ่ากับกระเป๋า Birkin จากแบรนด์ Hermes ในเฉดสีสุด exclusive อย่าง Rose Sakura and Noir ที่เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ และหลังจากหลักฐานทั้งหมดนั่นเอง ก็ทำเอาเหล่าบลิงค์หลายคนคิดไปไกลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลิซ่า BLACKPINK ในอนาคต หากเลือกไม่ต่อสัญญากับ Celine และยังต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับลิซ่า BLACKPINK นั้น หลังจากที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแบบเดี่ยวกับทาง วาย จี Entertainment ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลิซ่าก็ได้เดินหน้าเต็มสูบ ประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์มและค่ายเพลงเป็นชื่อของตัวเองในชื่อ Aloud และไม่นานหลังจากนั้น ลิซ่าก็ได้มีข่าวดีเรื่องเส้นทางการเป็นนักแสดงครั้งแรกของเธอ กับผลงานซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ สาม ที่จะเดินทางมาถ่ายทำที่ประเทศไทย เพื่อประเดิมอิสรภาพทางด้านการรับงานเดี่ยวอย่างเป็นทางการ ซึ่งซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ สาม นั้นจะบินมาถ่ายทำที่ประเทศไทย โดยมีทีมนักแสดงดั้งเดิมและนักแสดงไทยหลากหลายชีวิตร่วมสมทบ ซึ่งนั่นหมายความว่าลิซ่า BLACKPINK จะกลายเป็นสมาชิกคนที่สองต่อจากเจนนี่ BLACKPINK ที่ได้เคยร่วมงานกับ เอช บี โอ มาแล้ว แม้ว่ากระแสตอบรับในด้านเรตติ้งจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้ก็ตาม แต่หลายคนก็สังเกตได้ว่าเส้นทางความสำเร็จของลิซ่าและเจนนี่นั้นมีความคล้ายคลึงกัน ซึ่งเจนนี่ BLACKPINK จะกลุยทางเป็นสมาชิกคนแรกของวงที่ออกมาประกาศข่าวดีโดยการเปิดค่ายเพลงของตัวเองในชื่อ Odd Atelier เพื่อดำเนินกิจกรรมเดี่ยวต่อในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยให้เหตุผลว่าฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจาก วาย จี ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กฝึก แต่ฉันอยากลองท้าทายตัวเองว่ามีอะไรที่ฉันทำได้ด้วยตัวเองอีกไหม ฉันเลยลองทำมันค่ะ ก่อนที่ต่อมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ลิซ่า BLACKPINK ก็ได้ออกมาเปิดตัวแพลตฟอร์ม และค่ายของตัวเองในชื่อ Aloud เพื่อดูแลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว และไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีข่าวดีในเรื่องของเส้นทางการเป็นนักแสดงครั้งแรกของเธอ กับผลงานซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นที่ สาม อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ประเดิมอิสรภาพด้านการรับงานเดี่ยว ซึ่งซีรีส์ The Idol ที่เจนนี่ได้ไปร่วมแสดงนั้น แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในแง่ของกระแสการโปรโมทที่ได้ซีนใหญ่กับการบินลัดฟ้าไปร่วมเปิดตัวปฐมทัศน์ของทีมนักแสดงนำที่งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จนกลายเป็นกระแสไปทั่วโลก เรตติ้งของผลงานซีรีส์ในสตรีมมิ่ง เอช บี โอ พบว่ารายการซีรีส์ The Idol ถูกจัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ซึ่งเป็นอันดับสุดท้าย โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งข่าวเช้าต่างๆ ก็ยังทำให้ต้องตัดจบซีรีส์กลางคันอีกด้วย ซึ่งบลิงค์หลายคนก็หวังว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผลงานของลิซ่า ซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าผลงานการแสดงชิ้นแรกของเธอนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร